มื้อนี้นะครับ
ฝากซ่องให้เด้อโจฟ้ารวย บ่ได้เป็น
<laughs> ไม่มาแต่ไสเนาะ
อ่ะมามาจากนั่นกรุงเทพค่ะ
มาแต่กรุงเทพ
ค่ะ มากับหลาน
มา มากับหลาน
ค่ะ
มาเฮ็ดหยังเนาะมื้อนี้
ก็มานี่แหละตั้งใจมาเอาปู่เจ้ากระดำเนี่ยค่ะ
อ๋อบูชาองค์ปู่เจ้ากาดำ
ค่ะบูชาตั้งแต่ปีไหนแล้วปู่เนาะ
ตั้งแต่ปีที่แล้ว ตั้งแต่ปีก่อนนู้น
ตั้งแต่เริ่มทำบ่
ปี
ใช่
ตั้งแต่
ก่อน
ปีก่อนนู้น
เริ่มเปิดจองอ๋อตั้งแต่
ค่ะ
เพราะว่าปีปีที่แล้วปลุกเสกปีก่อนนู้นสองปีแล้ว
เริ่มเปิดจอง
ค่ะสองปีเพิ่งจะผ่านตั้งแต่
อ๋อ
จะมารับ
เริ่มยังไม่ได้มา
2ปีแล้วเพิ่งแต่จะมารับ
อืม
ค่ะ
เออ ดีนะผมไม่เอาไปเก็บไว้ก่อน อานะครับมื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีเนาะที่ได้เดินทางมา
จ้ะ ค่ะ
มาไปไสมาบ้างนี่
ก็ไปศาลแม่ฮันนี่
ไปแม่ฮันนี่
ค่ะก็ไปก็เอ้ยจะเล่าเรื่องแปลกให้ฟังเด้อ
ไปหม้องเดียว อ้าวมีเรื่องแปลกอีก
พี่ เออนั่นแหละ
เรื่องแปลกตัวนี้
อ้าวๆ
อ่ะงานเนี่ย
เจอเรื่องแปลกด้วย
ถ้าแม่นนั้นเด้อพี่นิวคืออย่างนี้ เตรียมธูปอะนะก็จุดธูปจุดธูปแล้วแล้วก็ธูปที่เอามาจากบ้านนั่นก็เขย่าเนาะ
อืม
บัดนี้สิให้แม่น้อมอะเพิ่นจับ
อืม
บัดนี้ธูปก็หล่นลงหั้นนะ
อืม
บัดนี้ก็เลยขนหัวลุกว่าเอ๊ะ แม่นี่ก็ขอเด้อแม่คันตัวใดสิออกเนี่ยก็ขอให้ให้ให้สอ่าหล่นลงมาเพิ่นก็หล่นอีหลีแม่น้อมเอื้อมมือว่าสิจับก็บ่ได้ได้จับก็เลยไปจุดเนาะ
อืม
พอจุดปุ๊บเนี่ย เลขตัวแรกที่ออกมาก็คือห้า
อืม
บัดนี้สักพักหนึ่งกับไหม้ช้าๆดอกบ่ไหม้เร็วเดะ
อืม
ตัวที่สองสิเป็นเก้าหรือสิเป็นเก้าเก้าอยู่พี่แต่ว่าคือจั่งเลขมาบังอยู่ตรงเก้าเดะสิเป็นเลขจั่งซี้เลขหนึ่ง
อืม อืม ครับ อืม
บัดนี้พอ พอไหม้แล้ว ก็เลยว่าแม่เอ้ยคันแม่นโตสิออกวันที่ 16 เมษายน 2566 เนี่ย
อืม
ขอให้แม่แสดงเลยเน้อเพราะว่าตัวลูกเองเนี่ย
ครับ
ก็เพิ่งมาครั้งแรก
อืม
มาศาลแม่ครั้งแรกเด้อคันแม่นว่าคันเฮาก็บ่นเนาะตามใจอันนี้สิบ่ขอพูดเนาะบ่นอิหยังนะ
ครับ
คันแม่นได้ก็สิมาแก้บนให้เพิ่นน่ะนะ
อืม
บัดนี้สักพักหนึ่งพี่พีรินโอ้ยพูดแล้วขนลุกเด้อธูปแตกออกหมดเลย
อืม
ธูปคนอื่นนี่สิบ่แตกเดะ
อา แตกแต่ทุบเรา
ใช่
ว้า
แตกก็แตกออกครึ่งหนึ่งเลยดิเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปมาดูสิเอาให้เบิ่งอยู่ดอก
ครับ เอาไม่ถ่ายถ่ายรูปมานำ
อยู่ไสเนาะเดี๋ยวถ่ายเครื่องใดเนาะเดี๋ยวเบิ่ง
เนาะ โอ้เนาะครับ มื้อนี้ก็ได้มาพ้อกันเด้เลขเด็ดอีกแล้ว
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
นะพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งหลาย เตรียมเลย
โอ๊ยไปเอาเครื่องเอาไปเอาโทรศัพท์เครื่องนั้นมาลูกมา
ตัวเด็ดเด้อ เออเนาะ
เดี๋ยวไม่หรอกอีกเครื่องหนึ่ง
อันนี้ก็สิเดินกลับเดินทางกลับมื้อนี้ติ
ก็จังว่านี่ล่ะคันมืดก็สิไปหาพักสิไปหาพักผ่อนนะเพราะว่า
อืม บ่ไปอยู่นำเบิ่งปู่บวงสรวงมื้ออื่นติ
อันนั้นเบิ่งอยู่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งอั่นงานก่อนคันว่าแม่น
เบิ่งงานก่อนเนาะ
จ้ะคันสมมุติว่ามันบ่ยากก็สิพากันอยู่
เพราะว่ามื้อ มื้ออื่นนี่ปู่สิแก้บนบวงสรวง มีลูกศิษย์ปู่นี่มาบนไว้
ค่ะ
ได้เป็น10ล้าน
โบ๊ยเนาะ
โอ้ดีใจนำเพิ่น
โบ๊ยเนาะ
เออเดี๋ยวมื้ออื่นสิได้พ้อหน้าเพิ่นว่าเป็นจั่งใดเนาะได้ไปแก้บนจั่งใดได้มา
คน10 ล้านเนาะป๊าดโธ่คือเป็นตาอยากบ่นแท้เนาะมันเนาะเดี๋ยวสิมาบ่นเรื่องเสื้อเด้อปู่เด้อ
ครับ อืม เดี๋ยวสิมาบนนำ ก็ถ้ามื้อมื้ออื่นอยู่ก็ได้บนนำกันแหละเขาไหว้แล้วเราก็ไปไหว้บนขอ
แม่นเขาก็ไปไหว้ขอพรน้ำ
เออขอพรนำ
ค่ะ
ได้ถ่ายลงช่องเจ้าของน้ำเด้บัดนี้
เออ
แม่นอีหลีล่ะเนาะแม่นอีหลีเนาะปู่เนาะ
เออ
อามาพ้อปู่แล้วก็ถ่าย
อยู่ได้อยู่บ่ล่ะมื้ออื่นเดี๋ยวมื้อแลงเขาสิเมือตอนใด
เออ
มันก็เมื่อมือฮื้อตัว
บ่เป็นคนคนที่ชวนมานี่ล่ะเพิ่นสิอันนั้นได้
เนาะ อา
เมื่อวันที่สิบนั่นแหละเนาะนี่ฝึกให้มันทำไงเนี่ย
บ่นะ เพิ่นมีครอบครัว
อืม
เดี๋ยวเด้อพี่เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง
อา จ้ะ
เนี่ยธูปแตกออกเห็นไหม
เป็นจ อันนี้ธูปแตก
อันนี้ อันนี้ที่แตกออก
อ๋อ ที่แตกออก
เดี๋ยวเด้อบัดนี้ เดี๋ยวสิไปให้เบิ่งตัวที่เต็มๆบัดนี้
อ่า เบิ่งตัวเต็ม
อืม
ก่อนสิแตกมันเป็นจั่งใด โตจั่งใดเนาะ
ก่อนสิแตกมันบ่นี่ก่อนสิแตกมันเป็นจั่งซี้
อ่า ก่อนสิแตก
นี่
อ๋อเป็นเหมือน
อันนี้แตกแล้วแต่ว่าอันก่อนสิแตก
เบิ่งแล้วเป็นเลขจั่งหยัง
ห้าเก้า
ห้าเก้า
จ้ะ
เบิ่งแล้วมันออกเป็นเลขห้าเก้าเลยเนาะ
จ้ะ
แล้วก็แตก
เดี๋ยวบัดนี้เดี๋ยวสิเอาอันไทยเบิ่งตอนแรกที่เป็นวิดีโอน่ะแหม
อืม
เดี๋ยวเด้อ
อ่า นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นก่อนว่าพี่เขา
แป๊บหนึ่งเด้อ
เขามีตัวไหนมาฝาก แต่ใจใจตอนนี้รู้สึกว่าพี่เขาชอบห้าเก้า
จัก
แต่ห้าเก้าแตกครึ่งเด้
ไอ้ อันนั้น
แล้วแต่ขึ้นกับสายศูนย์ไป
ฮะ
ห้าศูนย์เก้าไป
ห้าเก้า ห้าศูนย์เก้าติอ๋อ
ใช้ศูนย์บ่ปู่
เออใช้ศูนย์ถ้ามันแตก
เบิ่งเผื่อเขามีโชคมีลาภเนาะ
เก้าศูนย์ห้าห้าศูนย์เก้า
อ้าวมันคือบ่เลื่อนล่ะพี่
ครับ
อ๋ออะ อันนี้บ่ทันแตก
บ่ทันแตก อ่า มาเบิ่งว่าบ่ทันแตกนี่ห้าเก้าแม่นอีหลีบ่
อืม เป็นจั่งซี้
อ๋อ เป็นจั่งซี้
มันขึ้นเลขห้าแล้วก็เป็นเลขเก้าแล้วมีขีดลงมา
มิอ่าเป็นขีดจั่งซี้พี่วางใด
เป็นขีด
ขีดตรงลงมา
มันคือเลขหนึ่งบ่ปู่คือเลขหนึ่งบ่
ลงมา
เออ คือปูให้บางหันน่ะ
เนาะ
เออ
อ๋อ
คือจั่งเลขหนึ่ง
แต่ถ้ามันแตกออกก็คือเอาศูนย์ใส่
อืม
ถ้าเห็นเป็นเลขหนึ่งก็เอาหนึ่งใส่ก็หาศูนย์เก้าหาหนึ่งเก้าเนี่ยละ
ค่ะ
อืมประมาณ
เอา เนาะ
แต่มื้อนี้ก็ได้เก้าแล้ว
อืม
อาจจะเป็นเก้าหนึ่งก็ได้
อืม
เนาะ ใครสิไปรู้
พระองค์ปู่เจ้ากาดำไปหนึ่งองค์วันนี้
ใครสิรู้
เก้าหนึ่งบ่
เอ๊ะ
ทะเบียนรถยัง
บ่เป็นแปดหนึ่งบ่
อ้าว
ทะเบียนรถนี่บ่
เออ
เจ็ดสี่สามสี่ค่ะ
อืม
อืม อ่าแต่ว่า
ทะเบียนมันออกยากเด้ปู่ลูกทะเบียนนี้
แต่ว่ามื้อนี้มาแล้ว มารับองค์ปู่เจ้ากาดำแล้วนะ
อืม
ก็ต้องขอก่อน
ค่ะ
เก้าหนึ่งองค์คือเก้า
ขอเพิ่นบอกกล่าวเพิ่นสิได้เดินทาง
พอก่อนมันบ่ปู่
อืม
สิได้เดินทางไปกรุงเทพ
ขอก่อน
แต่ว่า
นิมนต์อัญเชิญ
แต่ว่า
อัญเชิญ
นิมนต์
หนูจุด
ท่าน
องค์ปู่
ธูปของหนูน่ะหนูก็ได้
เนาะเดี๋ยวสิให้จุดธูปจุดเทียน
อืม
ปูหนูจุด
นะ
จุดธูป
บอกกล่าวเพิ่นนะครับ
ธูปของหนูน่ะได้แปดเก้าหนึ่งเด้
เออก็
บ้า
เออบ่เป็นหยังดอก
เออ
เออเอาอย่าง
เนี่ย
ปู่อันนี้ต้องจุดธูปอัญเชิญก่อนบ่
คือกันอยู่
เดี๋ยวจุดธูปอัญเชิญ
หรือจั่งใด
แล้วก็จุดธูปเสียงมีปู
หรือจั่งใด
หืม
ให้หยังบ้างนี่มื้อนี้
ฮะ
มีหยังให้ลูกศิษย์ธูปอ๋อมีธูปเลขนำบ่
ไง หืม
โอ้ยมีธูปเลขมานำมีแถม
อันนี้เลขหยังเนาะอยู่หม้องใดนะปู่
อ
เลขตัวนี้
ื
เลขประจำองค์ปู่เลยก็คือหนึ่งเก้า
ม
องค์ปู่นี้นะ องค์นี้นะ
ใช่
ใช่หนึ่งเก้า
เลขสิบเก้าบ่
เลขสิบเก้า
โอ้ย งานเข้าแล้วบัดนี้เนี่ยประเดิมรถนะ
อ่ะประเดิม
หนึ่งเก้าละหนึ่งเก้า
ก็นี่เด้ก็คือได้จุดธูปไว้นี่
เออ
เนี่ยผู้สิเตรียมธูปเตรียมเทียนให้จุดธูปบอกกล่าวเพิ่นนะสิได้อ่าอัญเชิญเพิ่นไปอยู่กรุงเทพ
บัดนี้เลขอยู่ไสปู่อยู่ใต้ฐานบ่คะนี่
ไปอยู่กรุงเทพก็ให้ซอยเขาแน่เด้อปู่
หืม เลขอยู่ในตัวเองนั่นแหละ
จ้ะ ไปซอยค้าขายแห
เนาะ
ดูเลขโทร
น่เนาะ
ไปซอยค้าขาย
เยอะของ
องค์ปู่เจ้ากระดำไปซอยค้าขายขายดิบขายดี
ค่ะ
อาจากที่เคยขายบ่ได้ก็ให้ขายได้เลย
สาธุค่ะ
เนาะนะครับก็ขอให้องค์ปู่เจ้ากระดำดลดลจิตดลใจดลบันดาลนะโชคลาภก็ให้มาตามทีหลัง
ค่ะ ให้มีโชคตลอดเลยเนาะเอาโชค
แต่งานการงานสิมีอยู่แล้วก็ขอให้ราบรื่น
ค่ะ สาธุค่ะ
เฮ็ดจังใดก็ขอให้ราบรื่นเด้อเดี๋ยวสิให้เดี๋ยวสิจุดธูปแบ่งปันตัวเลขมาให้
ค่ะ ค่ะ
FC พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามชมช่อง Pnewssurin Thailand แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องเพิ่นแน่
ค่ะ
คือช่องอะไร
โจพารวย
อ่า
โจพารวย
โจพารวย
โจพารวยเด้นะครับ ก็ไป
เดินไป
ค่ะ
ติดตามช่องเพิ่น
ติดตามเพิ่นแหน่
ค่ะ
เพื่อเพิ่นสิให้
ให้กำลังใจ
ค่ะ
เลขถูกให้เลขหมาน
ขอบคุณมากค่ะ
เป็นลูกศิษย์ลูกหาให้กำลังใจ
นะ
ตั้งแต่บัดนี้ไป
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ทำมาค้าขึ้น
ทำมาค้าขึ้น
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ด้วยเดชบารมี
ด้วยเดชบารมี
องค์ปู่เจ้ากาดำผู้ทรงฤทธิ์
องค์ปู่ องค์ปู่เจ้ากาดำผู้สำลิด
ผู้ทรงฤทธิ์
ผู้ทรงฤทธิ์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ชื่อนามสกุล
จุวรวรรณวรสุด
จะนึกคิดสิ่งใด
จะนึกคิดสิ่งใด
จงสมปรารถนา
จงสมปรารถนา
ทุกประการเทิน
ทุกประการเทิน
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุค่ะ
อืมสาธุนะครับ
ปักใส่ปูมันมันก็สิบ่ตรงดิพี่
โอ้ยมื้อนี้นะครับ อ่ามาแล้วปู่ก็สิให้
เออ อืม
ให้เลขธูป
ให้มันจับเองตัว
ให้เลขธูปไปจุด
จ้ะ
อืมจับเอง
เลข
อ่ะ
นี่ให้ทูบนี่ไปจุด
ทูบเนาะปูสิให้เลขทูบเนาะมื้อนี้เนาะ
ให้เลขธูปไปนำเอา
อืมเอานี่
สาธุ
แล้วไปใส่ก็ไปจุด
กราบ
ไปจุด
ขอ
ขอบพระคุณกับปู
เอาเองไปขอเอาเองนะ
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวสิมื้อนี้ก็สิจุดให้หนึ่งดอก สิเลือกเบิ่งว่าสิเจ้าของมีดวงบ่
ค่ะ เสียให้หนูจุดจนวะให้หนูจุดวะ
มาเบิ่งดวง เอาก็จุดแล้วเนาะมาขอเพิ่นถึงที่แล้ว
อ่ะมาแล้วเนาะ
นะมาเบิ่งว่าสิได้เลขหยังเนาะ
เอาเด้อบัดนี้ สาธุสาธุสาธุเด้อขอ อนุญาตวันนี้ ขออนุญาตปู่คำแสน ปู่เจ้ากาดำวันนี้ลูกขอเสียงโชคเด้อโจพารวย ให้ Pnewssurin นำ
อืม
มีโชคมีลาภมีหมานเด้อค่ะ
อ่ะไปแค่
ค่ะ เดี๋ยวกันค่ะ
อืม จับมา อันหนึ่ง
บ่จำดอกปู่เอาเขย่ารถอันใดสิขึ้นกัน
เออขยาวอันนั้นลง
อ่ะอันไหนมาสิออกสิบหกเมษาสองห้าหกหกนี้เด้อค่ะ อ้าว อันเดียว เอาอันใดมานี่
เอาอันเดียวออกมาอันเดียวจึงได้มันหล่น
คือมาสองอัน
อืม
สองอัน
คือมาสองอัน
เอาสองอันกับเสียงเบิง
อ่ะเสียงเบิ้งแบบนี้อันใดความอันใดหงายจะเอาอันนั้น
เอาอันไหนเอาอันความหรืออันหงาย
เอาอันหงายเอาอันหงายเลื่อนความ
เอาอันอันไหนปูเอาไงายเนาะ
เด้อ
อ่ะ อันไหนไงายออกมาเลย
โว้ย
ความคือกันหมด
โอ้ยสงสัยสิให้จุดสองอัน
อืมเอาอันเดียวเอาอีกเทือนึง
อันนี้ เอาอันเดียว อ่ะความง่ายอ่ะ
อืม
อ้าวนั่นได้แล้ว
อืมอันนี้
ได้แล้วได้แล้วได้นั่นเอาเดี๋ยวปูสิให้เอาไปจุดโอ้ใส่ถึกน้ำพานเลยเนาะ
ไปเฮงๆเด้ อ ครั้งแรกเด้อค่ะ อ่ะมื้อนี้ก็สิ
เอาพริกโชคพริกลาภพริกดวงพริก
พาน
ค่ะ
บารมีพริกความเป็นเศรษฐีเอาตั้งไว้ถึงข้างหน้าปู
ค่ะ
อ่ะจุดเอง
อ้าว
เด้อค่ะ ขอโชค
เอาออกมาก่อนก็ได้เออ
มาแล้วก็จะจุดนะ มาจุด
เออ
จุดก่อนนะ
ค่ะ ขอโชคขอลาภด้วยค่ะมื้อนี้เด้อ
จุดเทิงพันไทยเลยพลิกธรณีพลิกโชคพลิกลาภ
อ่า มื้อนี้
อืม
อ่า
มื้อนี้ปู่เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้แล้วเด้อ ขอโชคลาภจงบังเกิดเด้อพลิกผันไทยแม่ธรณี ปังปัง
ปังปังรวยรวยๆ
ค่ะ
นะ
สิบหก
มาแล้วก็ขอให้ได้รับโชครับลาภวันนี้ก็มารับองค์ปู่เจ้ากาดำองค์ใหญ่นะครับองค์ใหญ่นี้นะครับ
เมษายน ค่ะ เลขสิบเก้า
เหลือตอนนี้น่าจะ
ไม่ให้บูชาแล้ว
ไม่มีให้บูชาแล้วเพราะว่า
ไม่มีแล้วเหรอปู่
ไม่ไม่ให้ใครบูชา
ไม่ปูตั้งไว้ในวิหารแล้ว
อ๋อค่ะ
เพราะว่า
เข้าเข้าเข้าวิหารแล้ว
หมดแล้วนะครับ หมดแล้วก็ว่าพี่เขาจองไว้ตั้งแต่แรก
แล้วอันนี้จองไว้ตั้งแต่เริ่มสร้าง 2 ปีแล้ว
ๆอ่า
สองปีผ่านมา
เออฉะนั้นก็เลยต้องให้ <laughs> ถ้าไม่จองไว้ก็ตอนนี้ไม่มีแล้ว
สองปี
จองโอนตังมาแล้ว
สองปีก็เลยต้องให้
จองโอนตังตั้งแต่เปิดจองไง
เกือบ
วันนั้นไอ้
อะไรเกือบเกือบโดนกิน
วะ
เกือบโดนกินเงินมัดจำ
วันนั้น วันนั้นซิงไว้วันนั้นจีนมา
เออ คนจีนมาวันนี้
ขอบูชาว่าสองแสนปู่ไม่ให้ปู่ไม่ให้บูชา
องค์ไหนอะปู่
ปู่เก็บไว้องค์นี้แหละ
อุ้ยเลขสวยนะสิบเก้านะปู่เนาะ
อืม
อืม อ่า เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ ถึงด้านตัวเลขกันนะครับ
โอ้ยขนลุกเนาะ
กับพี่ที่เขามา
ได้ป่ะนี่ ได้แล้วเนาะ
นะครับ
ได้
เนาะ
อืม ได้แล้ว
เอาเอารอตัวเลขมานี่
รอตัวเลขเด้อคร
เฮงๆเด้อัค่ะ
บรอตัวเลขก่อนเด้อนะครับ
ตัวเลขเป็นอย่างเนาะ
อยู่ข้างหลังอยู่
อืม
พี่
ข้างหลังพริกพริกมานี่จุดแล้วพริกพริกเออนั่นละพริกพันไถเออพริกธรณีพริกโชคพริกลาภจากคนไม่มีโชคมีลาภก็จะได้โชคลาภพริกลาย
ดวงหลังบ่ เอาพริกเอาพริกมามาเนี่ย เอา เอา บ่ทัน
อ่า
กลายเป็นดี
อ้าวเห็นแต่หัว ยังยัง
เห็นแต่หัว
เอาพี่มา
มาเดี๋ยวเห็นแล้วนะครับ
พี่ไปนี่วะ
ตอนนี้ก็
เอา
นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับกำลังจุดแล้วนะครับ
โทษนะ อะอะ
แต่ว่า อันนี้อยู่ข้างหลังรอลุ้นก่อนเหมือนกับเลขหกนะ
เนาะ
อ่าเดี๋ยวมารอลุ้น
หัวเหมือนเลขหกเนาะ
อ่า เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันถึงด้านตัวเลขแล้วกันนะครับ
หกกับเก้าตัวเดียวกันนะจ๊ะ
ถึงด้านตัวเลขว่าพี่เขาจะมีตัวไหนมาฝากกับองค์ปู่เจ้ากาดำนะครับ วันนี้ที่ได้เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ มาเพื่อที่จะมาอ่ารับองค์ปู่เจ้ากาดำไปสักการะบูชาไว้ที่อ่าร้านนะครับ ที่ร้านพวกพี่เขาทำงานเกี่ยวกับด้านธุรกิจถึงด้านอ่าเสื้อผ้า
เสื้อผ้า เ
นะครับ
ค่ะ
สื้อโปโล
เสื้อผ้าแล้วก็
ค่ะ
อ่าหลากหลายเนาะนะครับ ก็ใครที่สนใจเสื้อก็สามารถที่ติดต่อพี่เขาได้ <laughs> เนี่ย
โจพารวย
พี่โจพารวยด้วยครับนะครับ
ศูนย์หกสี่
อ่า
หกห้าเจ็ด
อ่า
เก้าแปดแปดแปด ขออนุญาตโฆษณา
อ่า อนุญาตโฆษณา
สั่งเสื้อ อยากสนใจเสื้อ
นะ
เพราะช่องช่อง
เรื่องเสื้ออะไรได้หมด
ค่ะ
เออ
เพราะว่าช่องพี่พี่นิวคนดูเยอะ
อ่า นะครับ
ฝากฝากร้านฝากร้านหน่อย
บ่แม่นสิบล้านบ่แม่นสิบล้านยี่สิบล้านหรอบ่
เอ่อ เออนะครับ
ฝากร้าน
ก็
ฝากร้านด้วย
หน่อย
ฝากร้านฝากร้านทำเสื้ออะไรบ้างนะ
ค่ะ เสื้อโปโล
เสื้อโปโลนะครับ
แล้วก็อ่าจะเป็นผ้ายืด แล้วก็
อ่า นะครับ
อ่าคอกลมคอวี
อ่าเผื่อใครที่จะ
ค่ะ ปักสกรีน
อะไรนะ จะทำเสื้อแล้วก็เอามาบริจาค
เชิญเสื้อทีมปักสกรีน
หรือใครหรือหรือใครจะทำเสื้อมาให้เอ่อแอดประวัติเงี้ย
ค่ะ
แอดประวัติก็ยินดีนะครับ ยินดีรับนะครับ เพราะว่าจะได้เอาไปแจก
ค่ะ
FC ของแอดประวัติด้วยนะ
นั่น
นะครับอะนะครับก็ขอบคุณพี่นะครับ
เข้า หกมาแล้วพี่
อ่า เดี๋ยวมารอลุ้นกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าตัวเลขที่เราได้จุดวันนี้จะมีตัวไหนและจะได้
ค่ะ ตัวแรก ตัวแรกหกมาแล้วนะคะ
เลขอะไรให้กับท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ
ค่ะ ค่ะ
รอลุ้นก่อนนะครับ รอลุ้นสักแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ จะพาท่านผู้ชมมาดูด้านหน้าขององค์ปู่ว่าสวยงามแค่ไหนนะครับ เป็นธูปนะครับ ไม่ใช่ บางคนให้ไปไปเลื่อมกรอบห้อยคอนะครับ
ก็จะไม่เหมือนจะไม่เหมือนทั่วทั่วไปเนาะ
ด้านหน้า อ่า อ่า ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตัวเลขนะครับ
อืม
ตัวเลขให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ตอนนี้มาที่หกเก้าเก้าหกแล้วนะนะครับ อ่า นะครับ ก็อธิษฐานกันไปนะครับ เดี๋ยวมาเราลุ้นกันกับถึงด้านตัวเลขกันนะครับ องค์เนี้ยนะครับ เป็นองค์ที่ปู่บอกว่าองค์สุดท้ายและที่ออกจากสำนักนะครับ เพราะว่าพี่เขาจองไว้นานแล้ว วันนั้นก็ชาวจีนมานะมาขอไปบูชานะครับที่สองแสนบาท แต่ว่าปู่ไม่ให้ เพราะว่าอันนี้มีคนจองไว้แล้วก็จ่ายตังค์ไว้แล้วก็เลยไม่ได้ให้ โชคดีนะ ไม่ได้ปล่อยไป <laughs> ไม่ได้เห็นแก่เงิน <laughs> นะครับอะเดี๋ยวมารอลุ้นก่อนนะครับ ว่าจะมีตัวไหนอีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้มาแล้วหกเก้านะครับหกเก้านะครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อ
พี่น้องแม่เลยหกเก้าศูนย์จ้ะ
อยู่ดีๆอยู่ดีๆ เลขทูบล้ม
ค่ะอยู่ดีๆปู่บอกว่าเดี๋ยวสิล่มก็ล่มอีหลีดิล่มบ่ได้พูดยังไม่ขาดคำอันนี้ก็เรื่องจริงนะคะอันนี้
อ่า ล่มเลย เมื่อกี้พี่เห็นเลขหยัง
หกเก้าศูนย์ค่ะ
หกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์บ่
ค่ะ แต่ว่ามาเบิ่งบัดนี้เป็นเลขอหย่างบัดนี้มาเบิ่งดู
ต้อง เอาเอา
พี่นี่มาเบิ่งเอา
เบิ่งบ่
เบอร์ศูนย์แล้วได้เบอร์ศูนย์
แม่นหยังพี่นี่ว่าอะ
ศูนย์ จึงใดก็ศูนย์ผู้ว่าจะแสนเอ้า
หกเก้าศูนย์ศูนย์อีหลี
อืม
พ่อถ่ายอยู่ เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่ง
นะหกเก้าศูนย์อีหลี
อืม
แตกโผเลยล่ม
อืม
โอ้ย สิถ่าจักหน่อยก็บ่ได้เนาะฮะผู้เว้า
ไม่คนลุกเนาะ สร้างก็บอกให้มาเร็วๆอยู่หนูนะ
พี่ก็บอกว่ามามามาถ่ายเร็วๆเนาะ
อืม
มาถ่ายเปิดกล่องยังบ่ทันเลยครับ
กูบอกว่าตัวมาแล้วนั่นเดี๋ยวจะล่ม
เปิดกล่องยังบ่ทัน
อ้าวมัน
อืม
ถูกล่มเลย
คือล่มได้ฮะ
เอ้ากับปู่บอกว่าเดี๋ยวก็สิล่มแล้วนะ
อ่านะครับ สรุปมื้อนี้ได้เลขตามนี้แล้วกัน
อืมเขาให้จะจะลบ เออ
นะครับ ได้เลขตามนี้นะครับ
เก้าศูนย์ หกเก้าเก้าหก
หก
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าใช่ปะ
เก้า
เออ
หกศูนย์ศูนย์หกป่ะคะ
เออจำนั่นล่ะ
อ่าซ้ำนั่นนะครับ
อืม
สามตัว
ตามตัวหกเก้าศูนย์หกเก้าเก้าหก
อืม
หกศูนย์ศูนย์หกหกเก้าเก้าศูนย์โอ้เว้าไปเว้ามาตลบ
อืม
อ่านะครับ ก็ตามนี้ละกันไปเลือกซื้อเลือกหากันเอาเองเด้อนะครับอ่านะครับมื้อนี้ก็
อืม เน้นไปที่เก้าศูนย์อ่า เน้นไปที่เก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งนี่ลงแต้มหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าศูนย์คือแค่นั้นพอ
อืม
อ่า
ฮะ
ถ่ายรอบสองเดี๋ยวสิเอาให้พี่มิ้วถ่ายบ่
จั่งใดได้เมื่อกี้จุดไว้
จ้ะ
อ๋อยามสิธูปยังบ่แตกยามธูปยังบ่แตกเอานะครับมาเบิ่งกันนี่พี่เขาถ่ายไว้ได้
เออเออเนี่ย เออ เออเออ เออเออ ค่ะ
เมื่อกี้มันเป็นจั่งใดเป็นจั่งซี้นะครับ เป็นจั่งซี้ชัดบ่นะครับเบิ่งแหน่เด้อครับอ่านี่ๆๆเป็นจั่งซี้690พอเว้าเสร็จตุบตับมา690เว้ายังบ่ทันขาดคำเลย ตุบเลยนะครับ <laughs> อา
เอาวันนี้โอ้ย
บัดนี้คนหัวคิงลุกว่ะ
คือเลขมากแท้เนาะวันเนาะ
อ่าเป็นเลขมากแล้วเป็นเลขมากแล้ว
เออ
เนาะ
นะครับอะ
เออเพิ่นย้ำให้แล้ว
มาหลับองค์ปู่เจ้ากระดำก็
ค่ะ
เพิ่นย้ำให้แล้วว่าย้ำเด้อเก้าศูนย์เด้อ
ขอ อ่า
เออ
จังใด
ไปจุดยุพ้นกับมันแตกแล้วก็ศูนย์คือเก่า
นาน
อืม
อืม
เอาไปอัดคลิปลงเด้อบัดนี้
อ่านะครับ ก็ขอบคุณหลายๆด้วย
อืม
ค่ะ
ครับที่มาบูชามาร่วมบูชา
ค่ะ ค่ะ
องค์ปู่เจ้ากระดำไปเพื่อ
ค่ะ
อืมให้เจริญรุ่งเรืองใน
ที่จะสักการะ
ค่ะ
การงานหน้าที่มีโชค
ค่ะ
มีลาภถูกรางวัลใหญ่เด้องวดนี้เด้อ
อืม
ค่ะสาธุค่ะ
FC ที่ติดตามอยู่ก็ขอให้ได้ ขอให้เฮงขอให้ปังร่ำรวยเด้อองค์ปู่เด้อไปช่วยลูกหลาน
อืม
อ่า ดูแลลูกหลานด้วยเด้อช่วยยกดวงขึ้น
ค่ะ
อ่า
ค่ะสาธุ
อ่า
อืมให้
ค่ะ
สาธุสาธุนะครับ
เขาได้ดีโชคดี
ก็ขอให้พี่เขา
ปู่อวยพรให้แล้วพี่พี่นิวอวยพร
อืม
อืมนะครับ
ให้นะ
ก็มาแล้วก็ขอให้ปู่ไปอยู่ด้วยเนาะก็ขอให้ปู่ท่านดลบันดาลนะครับ
ค่ะ
ให้พี่เขาประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงานนะครับแล้วก็เรื่องโชคลาภนะครับ ก็ขอให้ไปมือนี้เดี๋ยวก็ได้แล้วเลขลอตเตอรี่เดี๋ยวไปดึงเอา
ค่ะ
นะครับขอขอให้โชคดีเด้อครับ
อืม
พี่ขอให้เดินทางกลับด้วยความปลอดภัยด้วยเด้อนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับที่ติดตามช่อง Pnewssurin Thailand
ค่ะ
ขอบคุณ FC ที่ติดตามทุกคนนะครับ ที่ติดตามแล้วก็มาแล้วก็ยังทักทายและจำได้อยู่นะ
จำได้จำได้ค่ะ
นะครับ อ่านะครับขอบคุณมาก
ก็กดให้กันอยู่
ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับอ่านี่ครับ
ค่ะ ค่ะ
สาธุสาธุปู่
ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
ปู่เจ้ากาดำเนี่ย
แล้วก็
ปู่สร้างกี่องค์เนี่ย ทั้งหมดเลยองค์ใหญ่เนี่ย ในรอบ
ทั้งหมดองค์ใหญ่
ค่ะ
อันอันนี้อันนี้สิบเก้าสิบเก้าสิบเก้า
ยี่สิบองค์ปะ สิบเก้าองค์
วินเคลียร์ที่ลูก
อันนี้เป็นองค์ที่สิบเก้าเลย
องค์สิบเก้าองค์ตั้งสิบเก้าองค์แค่นั้น
อ๋อ
สร้างสิบเก้าองค์ สร้างสิบเก้าองค์ เพราะว่าตอนนั้นเราสร้างสร้างมายี่สิบว่าเราไว้ที่สำนัก
วินเสื้อผ้าที่ใส่แล้วเอาไปใส่ ตรงที่วินนั่ง
หนึ่ง
ค่ะ
อ่ะ ไว้ตรงเท้าน่ะ
แต่ ทีเนี้ยมัน
คนที่คนที่รอมารอมาสิบเก้าองค์
บ้านหนึ่งเออ คนที่รอ คนที่รอรอมาให้แค่สิบเก้า
ค่ะ อันนี้เป็นองค์ที่สิบเก้านะคะก็คือจะไม่มีแล้วเนาะปู่เนาะ
อืม อืม
หมดแล้ว
ค่ะ อันนี้ก็กราบขอบ
ก็มีอยู่ที่สำนักนั่นแหละ
ค่ะ ก็กราบขอบพระคุณปู่มากค่ะที่
ร่ำรวยร่ำรวย
ค่ะ ค่ะ
เขียนเลขปะปู่แอบหลักเขียนเลขบ้านี่อ๋อเขียนยันนะครับ ปู่เขียนยันให้ลงอักขระให้เนาะนะครับ
เอา
โอมการะกากา
อืม รวย
มาเอาค่ะสาธุค่ะ
สาธุ สาธุ
เนื้อหกเก้าอีดี
ปู่บอกว่าเหลือแต่หกเก่าอะ
อืม
เหลือแต่หกเก่าติ
แต่จริงๆเนี่ยเป็นศูนย์ก็ได้เดล่ะ
อ่า
ศูนย์นี่แหละปู
เออเพราะว่าเลขหกกับเลขศูนย์เนี่ยก็ซื้อแค่
แล้วมันแต่มันก็ศูนย์อยู่แล้วแต่มันก็เลย
มันคือมืดนี่แหละฮะ
เก้าศูนย์หกศูนย์
อ่า
หกเก้า
อันนี้
อ่า
หกเก้าศูนย์หกศูนย์เก้า
เออเออเนี่ยนะ
อ่า
อืม
เนาะเอาสว่างหน่อยทีนี้
อืม
มาพี่นิวมาถ่ายเหรอ
อ่า เป็นยันครับพี่เป็นยัน
เลขอะไร
เป็นยัน เป็นยันที่ปู่เขียนไว้ให้นะครับ
สละ
เดี๋ยวไปดูรอลุ้นขึ้น วันนี้ขึ้นรถคันไหน
ออกแค่นั้น
จะออกเลขคันนั้นหรือเปล่านะครับ
อ่าหกหนึ่งเก้า
จะออกเลขทะเบียนรถของคุณพี่หรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่าถ้าให้คุณพี่เขายกยกไม่ไหวแน่นอน เดี๋ยวดูอาจารย์เอกยกไหว
หกหนึ่งเก้านะคะตัวเลขวันนี้
เหงื่อแตกอาจารย์เอก
ขอฝากตัวเลข FC นะคะ
อ่านะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมนะครับ เลขทะเบียนนะ ให้อาจารย์เอกขึ้นไป เดี๋ยวมาดูว่า
ตามทุกงวด
เผื่อนะครับเผื่อว่า
เออเดี๋ยวขอส่งคู่ไปนะ
เลขทะเบียนรถของอุ้มปู่เจ้ากระดำไปวันนี้นะครับ เผื่อจะออกเด้อนะครับป้าไปติดตามนะครับนี่นะครับ คุณพี่นะครับ ดีใจใหญ่รีอกดีใจนะครับ ได้องค์ปู่เจ้ากระดำไปแล้ว เมื่อเช้าก็ได้ไปไหว้ที่ศาลแม่ฮันนี่มาด้วยนะ
ค่ะ ให้เลขแล้ว
อ่า ได้เลขแล้ว
ได้ตัวเลขแล้ว ให้ถูกทุกคนเนอะ FC พี่พี่
เมื่อนี้
Pnewssurin ทร์
อ่า จ้ะ
ให้มีโชคมีลาภมีหมานกันทุกคนเด้อ
จ้า
ให้ให้เบิ้งโจพารวยน้ำแดง
นะ <laughs> นะครับ อ่าเดี๋ยวไปเบิ้งนะ
เปิดท้ายเลยลูก
ไปเบิ้งนะนะครับรถเขานะครับ
ไปพี่ เปิดให้เอาวางไหน
อ่านะครับ
เอาวางข้างหน้าไปบอก
นี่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 มาดูรถก่อน <laughs> เอาเดี๋ยวเดินผ่านเดินผ่านรถแป๊บหนึ่งอ่ะ
เอาวางข้างหน้าอย่างนี้เนาะ ข้างหลังไม่ได้เหรอ ไปข้างหลังไม่ได้เหรอพี่
อ่ะ
เอาเลยเหรอเอาของ
อ้าวนะครับ มาดูนี่ เอาองค์ปู่เจ้ากระดำ
เอาหน้าไปวะเออเอาหน้าเขาขึ้นไปเลย
ไปนะครับก็ขอให้
เอาหน้าไปทั้งพุ่น
อย่าให้ลมเด้อนะครับ ไปถึงหา หาผ้าห่มห่มให้เพิ่น
อันนี้ขึ้นเป็นทองเหลืองทั้งหมดเนาะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวปีกสิหัก
จ้ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมอ่ามาติดตามดูเลขทะเบียนรถตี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 ติว
ขอบคุณค่ะ อืม
เพื่อสิออกเด้อนะครับ
อันทูบเมื่อเมื่อเงินดีจ้ะ
นี่นะครับ เลขนี้
ค่ะหาเลขค่ะ
อ่าเลขนี้ ไปติดตามชมนะครับ เลขท้ายทะเบียนรถเจ็ดสี่สามสี่เจ็ดสี่สามสี่อันนี้เป็นเลขทะเบียนรถนะครับปู่เจ้ากระดำขึ้นรถนะไปนะครับก็ขอให้พี่เขาเดินทางปลอดภัยเด้อนะครับ มือคำแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ